อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้าน มีงานมีการเป็นกรรมกร อีหล่าคนงามบ่อนซอน เหลือใจแท้น้ออีนางเอ๋ย ลิโตนเจ้าของที่เกิดมาจน ชีวิตบ่ดีส่ำหน้าตา สิเฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนกระจอกบ่มีปัญญา โตอ้ายมันจน บ่มีสตังค์แต่มีกะใจ มันคงบ่พอ คงสู้บ่ไหวกะตามใจนาง แม่นอ้ายบ่รวยแถมอ้ายบ่หล่อ สิเฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนกระจอกบ่มีปัญญา เป็นผู้รับเหมาคนธรรมดา คงบ่มีทางได้คู่กัน อ้ายบ่มีเงินทองเหมือนผู้บ่าวที่ผูกไท แต่อ้ายฮักจริงอยากได้เจ้าลองเปิดใจ ถึงแม้นว่าอ้ายมันสิจน ต้นทุนชีวิตบ่ได้ดี อยากให้เจ้ามองทางนี้ ยังมีผู้บ่าวกรรมกร โตอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีหล่าคนงามบ่อนซอน ต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอน ทำงานหาเงินไปวันๆ วันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์ น้องนางคนงามคงบ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ เอย ฐานะของอ้ายนั้นมันจน น้องนางแก้มแดงเลยบ่สน อ้ายเป็นคนธรรมดา บ่มียศถาหรือศักดา บ่มีเวทมนต์หรือคาถา